สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary ค่ะ แน่นอนว่าเห็นทุ่งดอกทานตะวันสวยๆ แบบนี้แพรอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ มาที่จังหวัดลพบุรีแล้วไม่มาที่ร้านนี้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน top list คาเฟ่ที่วิวสวยที่สุดในจังหวัดลพบุรีเลย อย่างที่แพรบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน top list คาเฟ่ที่แบบว่ามีวิวสวยมาก ๆ เลยค่ะ ข้างหลังเขานี่คือเป็นเขาอะไรเหรอคะ
เขาจินแลค่ะ
เขาจินแล
ค่ะ ข้างบนวัดก็เขาจะเลี้ยงนกยูงไว้สำหรับอนุรักษ์ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมนกยูงบนเขาจีแลได้
ร้านกะเพรา and Coffee เนี่ยบอกเลยว่าอาหารอร่อยมาก ที่ชื่อว่ากะเพรา and Coffee เป็นเพราะว่าพี่เอ๋ชอบกินกะเพรามากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ชอบมาก
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
ทำไมถึงมี and Coffee คะ
ก็คือที่ร้านเราขายอาหารเราก็จะเน้นคนคนเราคนไทยชอบทานข้าวจานด่วน มีกะเพรา มีอะไรเงี้ย เป็นอาหารจานด่วนของที่ร้าน มีกาแฟแล้วก็มีข้าว
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมกะเพราของเราเนี่ยถึงอร่อยมากเลย
ถ้าความหอมคือใบกะเพราใช้กะเพราบ้านใบเล็กๆค่ะ มันจะหอม
ค่ะ
แล้วก็เรามีสูตรน้ำซอสพิเศษที่ผสมไปทำให้กะเพราอร่อย
ค่ะ แล้วกะเพราของเราเนี่ยมีทุกแบบเลยไหมคะ ไก่หมูเนื้อ
ใช่ ไก่หมู เนื้อ เนื้อเป็นเนื้อโคขุนค่ะ ถ้า signature ของเรากะเพราเนื้อโคขุน เป็นกะเพราเขาจีแลค่ะ
แล้วนอกจากเมนูกระเพรามีเมนูอะไรอีกคะ
สเต็กหมูคุโรบุตะค่ะ
อืม
เนื้อจะนิ่มค่ะ เราสั่งสเต็กจากโลตัสของ ซี พี อะค่ะ อันนี้คือเนื้อมันจะปรุงเข้าเนื้อจะมีรสหวานรสอะไรในเนื้อสเต็กเลย
อ่า ก็คือทางร้านเนี่ยใช้เป็นสเต็กหมูดำ ซี พี คุโรบุตะนะที่จัดจำหน่ายโดยโลตัสนะคะ บอกเลยว่าสะดวกมาก ๆ ซื้อครบจบในที่เดียวเลย
ค่ะ
และถัดมาค่ะ
ผัดไทยโบราณค่ะ เราใช้ไข่ไก่ของ ซี พี
อืม
ที่มันสดใหม่ แล้วมันก็จะทำให้เพิ่มความอร่อยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีซอสพิเศษของเราใช้น้ำน้ำมะขามแบบโบราณค่ะ
อือหือ
ใช้น้ำมะขามเลย มันได้กลิ่นน้ำมะขามเลย
ทั้งเมนูผัดไทยแล้วก็เมนูกระเพราเนี่ย ทางร้านก็คือใช้ไข่ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี สดสะอาดปลอดภัยได้คุณภาพนะคะ ที่สำคัญนะคะ จัดจำหน่ายโดยโลตัสค่ะ เราคุยกันถึงเรื่องเมนูอาหารกันไปแล้วมาคุยในส่วนของเครื่องดื่มบ้างค่ะ
กาแฟของเราเป็นมีโรงคั่วอยู่แล้ว
อ๋อก็คือพี่เอ๋มีโรงคั่วเลย
ใช่โรงคั่วพี่ส่งเมล็ดคั่วอยู่แล้ว
แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือแตงโมปั่น
ใช่ไหม อืม
ผลไม้สดหมดเลยค่ะ ถ้าผลไม้ที่ร้านจะเป็นผลไม้สด
นี่นะดื่มแบบน้ำผลไม้ปั่นนะแล้วก็แบบว่าไปเดินชมวิวโหบรรยากาศดีมากคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะตามมารับประทานที่นี่ค่ะมาได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ร้านกระเพรา and Coffee ค่ะ ปากทางเข้าวัดเวฬุวันเขาจีแลจังหวัดลพบุรีค่ะ
ค่ะมาได้ง่ายๆเนาะหรือว่า search Google Map มาก็ได้
ใช่ค่ะ Google Map กะเพรา Coffee จะขึ้นเลยค่ะ
นี่มาแวะกินข้าวกะเพราอร่อยๆนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปชมวิวได้เลยบอกเลยว่าที่นี่สวยมากๆจริงๆค่ะ มาลองชิมกระเพรากันดีกว่าค่ะ แล้วแบบของโปรดแพรเลยอะกะเพราเนื้อนะจะต้องกินคู่กับไข่ดาวไม่สุกค่ะ กระเพราร้านเขาคืออร่อยมากรสชาติคือกลมกล่อมคุณผู้ชมไม่เผ็ดจนเกินไปนะแล้วก็มีความหอมค่ะมีกลิ่นพริกไทยที่หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมสเต็กหมูดำซีพีคุโรบุตะบ้างค่ะ หมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะแน่นอนว่าเขาจะมีความนุ่มความหอมความชุ่มฉ่ำอยู่แล้วนะบวกกับกรรมวิธีของทางร้านค่ะที่นำไปหมักจนเข้าไปถึงเนื้อข้างในสเต็กเลยค่ะทำให้ตัวเนื้อหมูเนี่ยทั้งหอมแล้วก็นุ่มมากๆเลยคุณผู้ชม
ร้านกะเพรา and Coffee ค่ะ ถ้ามาจังหวัดลพบุรีต้องมาชิมกะเพราทานอาหารที่ร้านกะเพรา and Coffee ชมวิวที่สวยงามบรรยากาศร้านกะเพรา and Coffee ค่ะ